สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงgladจะมาขัดไฟหน้ารถ รถนี้เป็นรถของพี่หมีตะกละนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำยาเคลือบไฟหน้า มีกาต้มด้วยนะครับ แล้วก็มีเทปกาว แล้วลุงก็ใช้นี่เลย ปืนแรงดันฉีดเพื่อทำความสะอาด ก่อนอื่นเรามาทำความสะอาดไฟหน้ากันก่อน โดยการแปะเทปกาวให้รอบ แล้วก็ทำการล้างไฟหน้าให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้นพี่หมีตะกะก็ทำการขัด ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์หกร้อยก่อน เพื่อให้สิ่งสกปรกออกไป เราจะเห็นว่าคราบเหลืองๆนี่ออกไปทันทีเลย ลุงก็ช่วยพี่หมีตะกะขัดไฟหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้เราขัดกันเสร็จเรียบร้อย เราก็ขัดเบอร์พันต่อเลย นี่นะครับ ขัดเสร็จเราก็ทำการเคลือบนะครับ ก่อนจะเคลือบเราก็ต้องรอให้มันแห้งก่อน พอแห้งเสร็จไฟก็จะเป็นฝ้าครับ แล้วก็นี่เราน้ำยาเทใส่กา แล้วก็ให้เดือดนะครับ พอเดือดเสร็จเราก็เอาไอมาพ่น นี่เลยแล้วไฟมันก็จะเงาแบบนี้ รับรองลองไปทำดูที่บ้านนะครับ ได้รถใหม่กลับบ้านเลย พี่หมีตะกละ ขอบคุณครับ